パワフルパワフルパワフル全開なみたい。おバカな一日元気だぞ。ナンバーを。
ស្រណោះសឹងស្រីនិងស្រណោះសង្សារស្រណោះសឹងស្រី។
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม LINE Brown Farm กันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ collabo อีเวนต์เคยอนชินจังของเกม LINE Brown Farm กันนะครับ วันนี้ก็จะมาปิดคลิปแล้วก็อำลากับ collabo รอบนี้นะครับ และจะมีตัวละครไลน์ที่จะเข้ามาในช่วง เก้าโมงเช้านะครับ จะเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เปิดขาย skin สิ่งปลูกสร้างเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว แล้วก็แพ็คต่างๆนะครับ หมดวันนี้วันสุดท้ายทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็อีเวนต์อันนี้ก็เริ่มมานานแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้มาอัดคลิปหรือมาบรรยายวิธีการทำหรืออะไรเงี้ย แต่ก็น่าจะรู้กันทุกคนนะว่ามันทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์โบนัสบรรทุกรถไฟนะครับ จะได้เป็นของไอเทมชินจังต่างๆอะเนาะ จะเป็นของไอเช่น ไอเช่นอะไรล่ะ ไอเทมตัวนี้ นี่นะครับ เรากดที่กองขวัญของชินจังนะครับ แล้วเรากดที่รายการนะครับ นี่ครับ ต่อ เราทำภารกิจรถไฟสำเร็จหนึ่งครั้ง เราสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้ง และมันจะสุ่มของทั้งหมดทั้งนี้เลย สุ่มเยอะมาก ไม่ได้สุ่มธรรมดา ก็ของรางวัลที่ทุกคนต้องการก็คือจะเป็นชินจังซาฟารีกับเทือกเขาหิมาลัยนะครับ แต่ว่าผมอะทำไปเยอะมากเลย ผมได้แค่เทือกเขาหิมาลัยเท่านั้น เพราะว่ามันหายาก และอีกอย่างมีน้องๆจะถามว่าวิธีการหาเพชรในเกมเนี้ยมันหายังไง ก็ไม่ยากครับ วิธีการหาเพชรนะ นี่ครับ เราก็ทำภารกิจตรงเนี้ยให้มันเสร็จ มันจะมี ยี่สิบ เพชรนะครับ นี่ก็คือได้เพชรแล้ว แล้วก็ทำภารกิจตรงส่วนที่เป็นถ้วยรางวัลนะครับ ตรงส่วนเนี้ย อ่ะ ทำให้มันผ่านมันก็ได้ สาม เพชร สี่ เพชรก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ และบางทีมันมีกิจกรรมล็อกอินบ้างอะไรบ้างก็เก็บไว้แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ อ่า เชิญเพื่อนจะได้ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน แล้วก็อีเวนต์รถไฟนะครับ จัดอันดับรถไฟจะได้ประมาณ สองร้อย นะครับ แล้วพอมีอีเวนต์ตรงนี้อีกก็จะได้อีกร้อยกว่า ก็เดือนหนึ่งผมตีคร่าวๆก็จะได้ประมาณเดือนละห้าร้อยเพชรหรือเจ็ดร้อยนี่แหละ ถึงไม่มาก ถึงไม่มากแต่ว่าถ้าเราอดทนเก็บมันก็เป็นจำนวนเพชรที่เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่น้อยนะ มันก็เยอะนะ แต่ว่าต้องอดทน เกมนี้มันต้องอดทนจริงๆ แต่ส่วนใหญ่บางคนเขาก็อดทนไม่ไหว มันก็เก็บไม่ได้เนาะ มีทางเดียวคือเติม เติมง่ายมาก แต่ผมไม่แนะนำให้ไปเติมไอ้แพ็ค อันนี้นะครับ มันไม่คุ้ม ดูราคาดิ มันแพงอะ เติมอันนี้คุ้มกว่านะ อย่างเงี้ยผมเติมไปแล้วเนี่ย ไอ้แพ็คเนี่ย สเปซอะไรเนี่ย ไอ้แพ็กเกจ step up อันเนี้ยผมเติมจนหมดแล้ว อันนี้ก็น่าเติมนะ มันคุ้มนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้มาเกือบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เติมพวกนี้คุ้มกว่า แล้วก็แพ็คเนี้ยก็คุ้มเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เติมนะครับ เพราะว่า งบประมาณมันหมดไปแล้ว ผมหมดงบในการหาห้องอันเนี้ย จัดตกแต่งห้อง ผมเปิดไปประมาณ หกสิบ ครั้ง หก หกสิบคูณแปดสิบ สิ มันจะได้เป็น มันจะได้เป็นจำนวนเงินที่สูงมาก แปดหนึ่งแปดแปดสอง ประมาณ โห เยอะเหมือนกันนะ ประมาณ พันหกร้อย กว่า เนี่ย เห็นไหม ผมตกแต่งห้อง เนี่ย แต่เสียดายผมไม่ได้อยู่อย่างเดียว คือผมไม่ได้ชิน ผมไม่ได้ฮิมาวาริ เนี่ย เห็นไหม ผมเปิดจนถึงการันตีเลย สิบห้า ครั้ง แล้วก็โปรเปิดยาวไปเลย หกสิบ ครั้ง ผมต้องการแค่ฮิมาวาริตัวเดียว ซึ่งผมไม่ได้เลยเนี่ย ผมได้อุปกรณ์เต็มเลยเนี่ย แต่ผมไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ชินจังมาก็โอเคละ อันนี้เรา จะตกแต่งห้องตามใจตัวเองก็ได้นะครับ อันนี้ผมชอบ โคลาโบเรื่องนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผม อ่ะ ผมชอบอยู่แล้ว ผมก็เลยจัดมา สุ่มจนแบบ หมด หมดเพชรหมดอะไรไปเลย ตอนนี้ก็เหลือร้อย ร้อยสี่เพชรนะครับ ถือว่าน้อยมาก ร้อยสี่เพชรกับการทำภารกิจรถไฟ ซึ่งภารกิจรถไฟรอบหนึ่งอ่ะ มันต้องหา มันต้องใช้บาวนักสำรวจนะครับ เพราะว่าเผื่อภารกิจบางอันอ่ะ มันของมันผลิตไม่ทัน เพราะว่าคลังมันเต็มเนาะ ตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหา คลังเต็มอีกแล้ว นี่เห็นไหม เต็ม เต็มทุกครั้งเลย ดูดิ ก็ประสบปัญหาบ่อยมาก เนี่ยภาพมีอีเวนต์รถไฟหรืออีเวนต์หาของนะ ให้หา ยี่สิบ เพชรก็พอครับ หนึ่งวัน แต่ถ้าใครใจป้ำก็ แปดสิบ เพชรต่อวันก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม เพราะว่าเราก็พูดกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอัปเดตอะไรมา ผมก็จะพยายาม อัปเดตให้มันเร็วขึ้นนะครับ บางทีมันจะช้า แต่วันนี้ก็มาอำลากับโคโรโบเคยอนจริงจังนะครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อ skin หรือว่า ไม่ได้อะไรก็ถือว่าพลาดแล้วนะครับ เพราะว่า skin น่ารักนะ ผมว่าเห็นไหม จากของเดิมและของใหม่ ผมยังชอบเลยอ่ะ อ่า อันนี้ผมก็ชอบนะ มันดูเป็นแบบสถานีที่สวยงามมาก แต่ผมไม่ได้ซื้อ skin อันนี้อย่างเดียว เพราะว่า มันแพงอะ น่ารักดีนะ แต่แพงไปหน่อย แต่ว่าถ้าซื้อไปคนข้างนอกเขาก็ไม่เห็นเราเห็นแค่ส่วนตัว แล้วเราจะให้คนนอกฟาร์มเขาเห็นด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ